ไอ้นกไอ้นก
ยพูดเลยเนี่ยมดนก ป้าตัว
เขาว่า โอ้ยมึงอย่าเอาไว้กูสุมของมึงดีกว่า เขาย่านเขาเลยสุมติหนู
พอดีได้ไต่ตะบองกระบองเขาสิว่ามันทำสิหรือยังไงก็จะ
ติดใจกับแม่วันแรกอะฮะไม่ปล่อยเลยว้า ไอ้เจ้า
พูดเลย
อ๋อไอ้ ไอ้ สูกันในเบาเรียงนี่แหละเนาะสัว
อืม
สูนี่
เอาถามดูเอา
ไอ้นกเขาก็สูมของตัวกันเนาะ
ถามเขาว่าถามเขาว่าเอาถามจริงๆชอบไหมวะสิ
มันสิมาแค่ไหนข่อยให้โอกาสเจ้ามาสิบห้าปีแล้วมันยังบ่ดีขึ้นเจ้าตื่นเต้นเอียงซุมื้อ
โอ้ยสามวินาทีที่ทรมานก็เอาละพอแล้ว อย่างน้อยๆก็พอเขามาทรมานน้องเขาอยู่
ทรมานว่า
มา
โอ้ย มาทรมานนะมึงแต่เนาะกูไม่ได้รุ่นแต่เนาะ
นั่นแหละ มันจังบ่สงบนิ่งสมองมันจังได้ค่อย สมองมันจังได้เชื่อ
ขอบคุณค่ะ ก็ต้องเปลี่ยนสูตรกาแฟกันแล้ววะต้องตอบโจทย์ผัวซะแล้ว
ถูก
หรือเฮ็ดยารุ่นใหม่ขึ้นมาหรือเฮ็ดสบู่ถู
บ่เฮ็ดยาดอก
เฮ็ดสบู่ถูอันนี้ไหม
บ่
เพิ่มสบู่อุ้มรักมาถู
บ่ ปั่นเฮ็ดโกโก้
เฮ็ดหยัง
โกโก้ชู โกโกโชโดโด
นี่วันนี้เป็นเดือหัวเนาะแม่แม่แม่บางคนอาจจะรับไม่ได้นะคะว่าพวกนี้มันคุยอะไรกัน
โกโก้โด
พวกนี้มันชอบสิบแปดบวก
เออง่ายๆเลย โก เค โอ โอ ซี โอ เนาะ ซี โอ ซี โอ ดี โอ ง่ายๆเลย โกโก้โด
มันขี้ค้านลุกขึ้นไปเปิดไฟก็เลยจุดไฟแช็กจะเบิ่งอีมีนาปรับไฟไม่แรงเกินก็เลยไหม้
โอ้ไฟลอยเขา
ไอ้นกเอ้ยถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาอีสุมของเธอถิ่มตัวนั้นสุมกันนะมันคือใหญ่เป็นตะย่านแต่เด้
บ่แม่นเลยอ่ะ
มันคือคือลาดมันแต่เด้
บ่แม่นเลย
ค่ะถ้าสามวิอาจยังมาเด้อ สำลักกาแฟหมดแล้วไอ้อัง ไอ้อังนี่ก็คงจะแบบเข็ดไม่เอาผัวเลยเข็ด อาจจะแบบทรมานมากอาจจะนานมากหรืออาจจะสามวิเหมือนค่อยค่อยสงสัยอยู่ <laughs> อังบอกพี่อย่าให้หนูรีวิว
บ่ต้องรีวิวบ่ต้องรีวิว ห้ามรีวิว
อุ้ยส้มโอบอกของชอบเปรียบเสมือนกินข้าวนะแม่ต้องรอบสอง
อ่า
โอ้โห เขาเด็กน้อยเขาเด็กน้อยอยู่ไอ้พวกเฒ่ากับพักกันหัวตัวแบบ
อัน ส้มโอที่พิมพ์ว่าซูโม่น่ะบ่
ไอ้อังมันก็ไล่ๆกันกับเฮามันก็สิเศร้าสิเศร้ามันก็สิทรมานหลายปี
อย่าว่าเด้อว่าสิพิมพ์มาว่ายังไม่พอว่าจะว่าเด้อ
มันสิพาพี่หนูก็โดนสุมเหมือนนกแหละ
เอาเอายังไงอัง
อังนกมันโดนสุมอ่ะครั้งแรกโดนสุมอ่ะ
พูดมานี้ จะเอายังไง พอแล้วหรือว่า จะลุ้น
ไอ้นกบอกเจอผู้บ่าวสำน้อยมันหาไม่เจอเลยจุดโดนสุมเนาะ
โอ้จะเลือดตน
บ่าวสำน้อยสุมมันหลายหลายเขาว่าเมื่อเอามาอย่างหลายเท หกมันหกสุมทิ้งสุมทิ้ง
โอ้ยอันที่เขาบอกพ้นฉีตะแลดอกเว้ย
สวยนกแล้ว ข้อยเคยเห็นแต่เขานะมันร่อนสันจูดเมีย
โอ้ย
กลับมาแต่เมืองนอกกันเมียมีสู่ทำทานอนน้ำแล้วมันไปสุมมันหาม้อยเมีย ใหม่เบิดไทบ้านข่อย
โอ้
เมียมีสูไม่ค่อยสุมสุมมันทิ่มแม่สัว เฮ็ดนางคักโพด มันก็อยู่ปูดีปีดสันตัวบัดนี้
โอ้ยไปหาเห็ดตัวเว้ยเนาะ
ก่อนอื่นก่อนที่สุมไปรอกินเขาก่อนไหมไปกินเฮ็ดหยังก่อน
นี่ตัวเว้ยไปหาเห็ด
กินแล้วบริตวนเขาหรือไปสุมพร้อม
สุมแล้วแล้วบาดนี้เพราะมันเจียงออกมาแล้วมันเบ
เจ้ารู้ว่าว่าเลิกกันบ่บ่เลิกกันซ้ำ
เออสมน้ำหน้า
สุมเฮ็ดหยังให้มันบูดมันเบี้ยวมันบ่หายอยู่แต่ขนาดว่าถึกสุมมันก็ทั้งดำทั้ง
เพิ่นขาเชื้อ มึงบอกมึงไปหาเรียนนำคนอื่นติก็เลยขาเชื้อ
อืม สรุปว่าเลิกกันซ้ำ
นั่นล่ะขาเชื้อใส่ซื่อ
อืมเฮ็ดให้มันอยู่ปูดตื้มมันน่ะ
มันบ่อยู่แล้วมันตึงตัวถือไฟอ่ะ
เจ้า
เจ้าเห็นหนังไก่บ่
แล้วข้อยบ่กล้าเบิ่งของเพิ่นข้อยเป็นเด็กน้อยอยู่ปีนั้น
โอ้ยเอาไก่ไปลนไฟมันก็ตึง
มีแต่แล่นไปเพิ่นก็ไปเบิ่งดอกว่าเขาเจ้ามีแต่แม่เขาว่าโอ้ยอยู่ปูดอยู่
แสดงว่าว่าอันแสดงว่าเพิ่นมาเห็นแล้วมันอยู่ปวดแล้วมันก็เลยลนไฟกิน
มันยุ่มใส่กัน
นะ ก็เลยลนไฟ
สวัสดีค่ะ ไทบ้านเจ้าเป็นตาย้านเนาะ ตาย้านตัว คนใส่ภูมิใจใหญ่ได้อข้อยบอกให้ อย่าได้อข้อย
เฮ็ดหยัง
ซุมตะกี้เนาะหนังกลางแปลงเพิ่นมานอนอยู่เจ้าเห็นบ้านแม่ไม้บ่
อ่า
เพิ่นมานอนอยู่เรือนหลังนั้น
อืม
มาอยู่บ้านนั้นมามีเมียน้อยเนาะซุมบ้านขายยาพร้อมมามาเฮ็ดหนังกลางแปลงพร้อมตื่นขึ้นมาไอ้จูหายเนาะเมียมีดโกนตัด ข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยแล่นไปข่อยสั่นข่อยย้านข่อยบ่เคยเห็นเลือดว่าซั่น
เออ
แสดงเมีย ตัดเฮ็ดคอลอยอยู่ ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นแต่ว่าเห็นตอนวางอยู่แป้นแล้ว เลือดหลายหลายเส้นเลือดมันไหลเนาะหมอหั่นแหมข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยย้านอีหลีข่อยปิดตา
จักแล้วก็บ่เคยเห็นเส้นเลือด
ก็บ่เลิกกันเด้บ่รู้ต่อได้บ่ต่อบ่ได้ดอกข่อยว่า
มาต่อปาดแล้วเดี๋ยวสิต่อหยังล่ะเสียดาย
ให้น้ำผัวว่าซั่น
ให้เฮ็ดหยัง
จักแล้ว
เสียดาย
เสียดายแต่
โอ้ยก็บ่เราบ่ให้นำผัวดอกเราให้นำอันนั้นล่ะโอ้ย
บ่ ก็บ่ตุ้ยเด้มามาเล่นสาวบ้านนั้น นอนอยู่จั่งใดนอนหลับนอนฝันเอากระดอ
โอ้ยบักหลาเอ้
นอนอยู่เรือนเขาบ่อยู่ดอกล่ะนอนอยู่หั่นล่ะ
ย เราให้นำอันนั้น
ข้อยเป็นเด็กน้อยข่อยแล่นแล่นอย่างไวเลยข้างบ้านนะ
เราตั้งผัวไว้ทางซ้ายแม่นบ่
ซุมมาฉายหนังกลางแปลง
แต่เราเอาแนวขาดๆนั่นไปไว้ทางขวา
ครั้งแรกเลยที่ข้อยเห็นจุดจู
ยาย
แต่ว่าเห็นมันขาด
เราถามว่ายาย เจ้าให้นำหยังก็เดี๋ยวนี้เจ้าให้นำทางซ้ายหรือทางขวาเราก็สิตอบว่าข้อยให้นำทางขวานี่แหละ
แต่ว่ากระสาใจดีอยู่สมหน้าพื้นสมพื้นมึงบ่เมียให้มาฉายหนังเมียนำมา เขาบ่บอกเด้ว่าเขานำมาหยังเขาว่าเขาคิดฮอดเขาอุ้มลูกมาพร้อม ทางผิดละทางไทยผิดละทางภาคกลางผิดละ
ซื้อหนังให้ข่อยนะนะวะ
ไปฉายหนังอยู่แถวชัยภูมิ
มันบ่ค่อยมีเลยเด้อเนาะ
แล้วเขาเจ้าไปนอนทั้งพวกรถไถสมัยบ้านข่อยบ่มีรถไถนี่
อืม
กลุ่มรถไถก็ไปจากทางพี่ได้ทางลพบุรีไปไปนอนอยู่บ้านผู้นั้นผู้นี้สมมุติจะเป็นเฮือนผู้ใหญ่บ้านบ่พอมานอนแหน่เด้อเพิ่นก็ให้ค่าเวลาเพิ่นได้ไถนาจั่งซี้บ่มีรถไถเขาเจ้าเอารถไถไปรับจ้างเอาหนังไปรับจ้างจั่งซี้ไปแต่ทางพี่ล่ะ หนูเคยคิดนะตัดแต่คิดแล้วกลัวไม่มีใช้งานเลยไม่ตัด <laughs> ไอ้อัง
<laughs>
อังมีดโกนยังมาคมมาเข่าแท้พี่เป็นเด็กน้อยประมาณปสามปสี่นี่แหละ
อืม
สมัยมีหนังกลางแปลงแบบพี่ติดตาคักเลือดเนี่ยมันไหลมีใบมีดโกนมันน่ะ
ไอ้อ่างนี่เป็นคนหัวไว้
เออ
คิดดี
ติดตาข่อย
แกคิดดีเลยน่ะถูกต้อง แกต้องคิดจังซั่นล่ะ
แล้วนั่งรถโดยสารนำไปเลย มึงเล่นมันบ่คือเข้าหูสมัยตะกี้โทรศัพท์ก็บ่มี เขาเจ้าเขียนจดหมายไปบอก ก็บ่ใช่นะส่งมาโม้นำกันล่ะข่อยว่า
โอ้ย
เขาเขาเจ้าคิดว่าเมียสิบ่รู้เพราะมันบ่มีการสื่อสารไงมานอนเป็นเดือนๆหนังเล่อะ มันก็เหงาติแม่นบ่ล่ะผู้สาวก็
เขียนจดหมาย
แม่นเจ้าเจ้าก็เล่นพ่อตุ้มข่อยซ่อนมีดโกนกับที่คีบน้ำแข็งไว้ดีๆเด้อว่าซั่น
บ่เรียนพ่อบ่
ขอยบ่ตัดข่อยบ่ตัด
โอ้สิมาที่เคียบน้ำแข็งอีหยังสาว
ของพ่อซ้ำนี่ไปตัดก็เสียดายมีดโกน เขาไม่ให้มีดอยู่ในห้องนอนเลยกลัวขาด <laughs> ลูกพี่ทำธุรกิจหนังกลางแปลงไหม <laughs>
คืออยู่คืออยู่
โอ้ยไปหาหนังเลยเนาะ
ลูกพี่สิไปเฮ็ดหนังเล่ดอกบัดนี้
บ่ไปหนังเรียก็ไปมีได้ข่อยบ่นำตัดดอกข่อยเพื่อแพ้เขาเขาทรมานแหน่
อืมบ่ไปดอกบ่ไปดอก
ให้เขารู้สึกว่าโอ้ยมีซ้ำนี่มึงก็มาหามีเมียน้อยเนาะ
อ้าตัวเฒ่าครับตัวลั่นแหมเถอะ
ไปมีเบิ่งแหน่ให้เมียน้อยหัวขวัญนั่นน่ะให้เขาหัวเราะเยาะน่ะ
เอ้า อย่างน้อยๆก็สามวิที่ทรมานมันก็ใช้ได้เบิดอะ
มั่นใจว่าพี่อุ้มไม่ตัด แต่บ่ตัดก็บ่มีเอา
ผู้ใดว่าคือเหยียดหยามแท้เด้อ
ไอ้ ไอ้นกผู้ถูกสุมเลย
ลูกน้อง คือเหยียดหยามลูกพี่คักแต่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว ผู้บ่าวซ้ำน้อยสุม
อันที่สุมน่ะบ่แม่นทางใต้เด้อขี้ตะแล คนขี้ตะแลหลายเขาก็เลยสุม
ผู้บ่าวบ่รู้จัก
เออผู้บ่าวทำไงนะโอ้มันอยู่พี่เตียเลย
โอ้ยนะ ก็สิซ้ำเจ้าตัวสิบสอง สิบสองขวบแหม ไปมีเมียแหม เจ้ารู้จักบ่เจ้าเอาเข้าหม้องใด
วะเดี๋ยวจะเฝ้า
ข่อยเลยถามว่าจั่งซี้ล่ะข่อยได้ยินข่าวสิบสองปีเอาตุ้มมึงรู้จักอยู่ติ เอามันก็เข้าหม้องใด คือสูตรก็ได้ยินปูเว้าสู่ข่อยฟัง
นี่ล่ะคันย้าน คันคันคันผู้ใดอั่น คันผู้ใดมีชู้ก็ต้องจั่งซี้
ป้าสิบสองขวบไหมพี่น้อง
คันผู้ใดมีชู้นี่ ต้องจงขนขี้ตะแลไว้
มันได้เป็นบ่าวเลย
โอ้ยเนาะ วุ่นวายนำข่อยนี่แหม
มันคือไปเรียนรู้โอ้กาแฟมาแล้วค่ะสองสี่หกมาค่ะกดรับคูปองแล้วไปเลยค่ะอย่าคาดจะเบาเรื่องอันนี้ผัวข่อย บ่ต้องไปคิดตามมันบ่มีเจ้าก็ต้องมโนนำเลยบ่มีอีหลี สองสี่หกค่ะสองสี่หกมาเลยค่ะ
โอ้คือสูงแต่ว่า
มีโปรกาแฟค่ะแต่ยินแต่ปูว่าฟังมันบ่ทันได้เป็นบ่าวเลยเนี่ยมันหาเหรียญตัวทิพย์ แถวบ้านแม่อุพาเด็กไปยังไม่ได้ทำอะไรเลย คงตื่นเต้นช็อก ตายข่าว
โอ้ย
บอกนกไว้ในเด้อแม่ <laughs> เย่เขาได้สุมเย่เขาได้ว่าไม่แง่นะแล้วตายแล้วตุ๋ยอยู่ดิ นกอย่านะนกอย่าไปหาผู้บ่าวสำน้อยนะเพื่อนเนี่ย มาค่ะมาค่ะตอนนี้มาแล้ว อาจจะถึงแปดโมงแปดโมงห้าสิบหรือแปดโมงสี่สิบนี่แหละ
คันผู้ใดมีผู้บ่าวส่ำน้อยอย่าลืมจงขนขี้ตะแล ช่วยชีวิตได้
ลดทุกตะกร้าวันนี้ขอบคุณค่ะ
มันหาบ่เห็นน่ะเราคือเอาขี้ตะแลอำพรางแท้
โอ้แต่อย่าว่าแล้วซุปนี่มันนี่เอาก็ได้บอกเรื่องนี้เอาเวิร์ดเสาเวิร์ดสวยแล้วกันนะ ขอบคุณค่ะสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เขามาทำตัวเขาไอ้สวยดูเขาไม่ใส่ใจกับผู้ใส่เห็นบ่หนึ่งปากกันไล่ ว่ามันของเจ้าของดีขั้นดี ขั้นของเจ้าของอันเลิศพ่อจังสิมาปากไล่ใส่ข่อยข่อยยังบ่ปากบ่ต้องตัดแต่พี่อุ้มนอนน้อยซื่อๆบ่ โอ้กันก่อนตัดก่อนตัดไปโดนแล้ว
เอ้ยถึงมันนอนน้อยจั่งใดเนี่ย
ข่อยสงสารนั่นล่ะ
โอ้ยเนาะ
มันบ่ได้มันได้หยิบตัดหยิบดึงหยิบดึงโอ้ยตัดยาก
รู้บ่ว่าเขาเว้าอิหยัง เขาบับไว้กินผู้เดียว โอ้ย
มันได้กินบางได้เดี๋ยวนี้แม่บ่ทันได้เสียบจักเที่ยอยู่
มันซั่นมันไล่หนีแล้ว
มันบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้น
คนผู้นี้
มันเกี่ยวกับว่าเอาไว้ถ้า เออขับรถขับลาใส่ไปให้ไปหน้าได้อยู่
บ่เกี่ยว เกี่ยว
ไม่ผู้หญิงเราอ่ะถ้ารักรักด้วยใจ
โอ้ยมารักด้วยใจหยังคัน
มันไม่ได้ ไม่ได้ปัจจัยอื่น
รักด้วยใจหยังคันบ่มีอันนี้มันปาผัวอีหลีล่ะคนน่ะเชื่อข้อยนี่
ไว้จิบเลย ข่อยบ่ได้ฮักเจ้าที่ตรงนั้น
ร้อยละเก้าสิบ
สองห่อสองแปดสี่ยี่สิบห่อสองห่อ
ร้อยละเก้าสิบคันได้อด คันได้อดเกินปีนี่ หกเดือนซ้ำนะ
หนูเชื่อแม่อุ้มไปแล้ว เชื่อขอโลดเขาว่าอีหลี ไอ้นกมันอดแต่โดดแล้วมันก็ตุ๋ยมันคือ
นั่นล่ะคนตายยืน <laughs>
นกนกพอได้เว้าให้เว้าให้คนไอ้อ่างมันก็คือว่าเป็นหยังเขาก็คือสวย
ตายเยินมัดซุ่มเนี่ย
เอาเขาก็คือหลั่นล้าอยู่เขาอยากไปใส่เขาก็ เป็นความพอตุ่มมันสันไอแชมเปญนะ แชมเปญเราอยู่ชัยภูมิเหมือนกันไหมเนี่ยผู้หญิงชัยภูมิ เราสวยแต่เราก็ไม่ได้ง้อผู้ชายหรอกนะแต่ว่าถ้าแบบ ก็ เอาไปงั้นๆแหละ ได้รักแล้วมันเลิกไม่ได้ไงเขาจะหาว่าเราหลายผัว
จริงอุ้มพูดถูกว่าสัตว์
อีหลี อีหลี
ข่อยบ่เชื่อเจ้าดอกแม่ยายมน
เออเห็นบอกคนคอนสวรรค์
คนคอนสวรรค์นี่ล่ะ
เออ
พี่ไปอยู่มาแล้วคอนสวรรค์น่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวเห็นเบิดนั่นละ คือกันเบิด
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปผู้สาวกรีดไปแล้วตัวหูจักอัน นั่นบอแล้วไปสอนอยู่ทั้งวันโศกขี่ไปเขากรีดไปตั้งแต่บ้านคอนสวรรค์ไปฮอดบ้านโศก
อืม อืมเขาคิดอย่าง อื้อ
เอาแนวยัดไป ให้อันเป้าอันเก่งๆสแลกตุงไป
นี่ว่าจะกินมกมัมคู่
ความลับบริษัทตุ้มนัดอยู่กับแอดมินนกนะพ่อ
เอาเป็นยังอีกวันนี้
พ่ออย่านะ เอาบัดนี้คู่แล้วบัดนี้แอดมิน
มีหอดคู่บัดนี้
เออ บัดนี้บอกว่าก็เลยบอกว่ามันเป็นอย่างเขาคือซาคือลือว่าเขาอยากกินหมกหม่ำคู่ตุ่ม โอ้ยขอเศร้ายัดดอกสันออกมามีกระดาษทิชชู่
โอ้ยเว่าไป
ไปโรงเรียน อัน เห็นว่าที่ยุกิซื้อมา บันบอกว่าให้ยุไอ้ชาติเอกพงษ์ใส่ขึ้นหัน
อ่า
ก็ว่าจะไม่อยู่ไม่พอใส่ยั่วสาวเดินไอ้ชัดใส่รุดตุบรุดตุบหวนแต่แรกคิดว่าหมกหม่ำสรุปแล้วแหนมตุ้มจิ๋วที่พี่แมน
เออ
เอาไปล่อผู้สาวรอนั้น วันนี้เพิ่นคิดหาวิธีทุกอย่างแม่นก ยุเกียนบอกว่าพี่ชัดพี่ชัดขึ้นหันเนี่ยมันจะต้องเมียนอันนี้เด้เวลาใส่กางเกงส่งสัตว์เอกพงษ์ผัดอันใส่ตั้งแต่อันเอียงก็กางเกงอัน กางเกงอันนั้นแม่นมันบ่แม่นส่งได้แม่เฒ่ากางเกงเอียงก็ กางเกงคือผู้เฒ่าใส่เห็นไหม
เก่งเป้าตุ่ม
บ่แม่น กางเกงเขาเอิ้น
อากล้วย
กางเกงอหย่างที่ผู้ชายใส่อีกอันหนึ่งอ่ะบ่แม่นส่งในอ่ะ แล้วมันบ่ล็อกเป่าบ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
หัวบ่ตายจังนะ ยังคิดกันเลยว่า
มันโดดลง
ไอ้ชัดไอ้ชัดเอาให้อีพ่อ บอกชัดเอ้ยเขาใส่กระส่งในแล้วชัดบ่ใส่ส่งในแม่แม่